ยู่มันขวัญยืนให้จะอยู่มันดังภาษีอยู่ด,ดีดังพระเจ้าพราบางไก่มาอยู่เก้าพระเจ้าไก่มาอยู่หัวให้เจ้าไปไว้ม้าคองให้ได้ทองสินร,รมคำผูกแขนผู้เท่าผูกแกว่าดังนี้ สาธุสาธุสาธุผูกเบื้อง้ายให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวัวให้ขวัญเจ้ายูให้มตู้ยูดีมีแหงมีอายุมันขวัญยืนให้เจ้ายู่มันดังะศษียูดีดังพระเจ้าผ้าบางให้มาอยู่เก้าผ้าเจ้ากายมาอยู่หัวเด้อตู้เด้อให้เจ้าไปไว้มาคลองให้ได้ทองสินทำจมมำมำให้เจ้าใบพระเจ้าเด้อตู้เอ๋ยวันสินวันผ้าเจ้านั่นก็จะได้ขาดทั vine vine ้งต right? ักบาทและจังหันให้เจ้ามีอายุเงยเงมันพันปียเหลืองลากินสิบปี ยาบกยกสิป,ปียา่าลงทานเมื่อเศร้าให้ลังไหลเข้าเมื่อแรงห้เจ้ามีอายุวันณะสุขะพละมันยืนมันยืนเตู้เอ้ย กาบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนรกรรมาม่อผมาพ่อกับจันสุขสาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิมแล้วมือนี่นอจันสุขเองก็มีคำอวยไซให้พรหรือว่าคำผ ok ูกคอต่อแขนสาหรับผู้เท่าผู้แก่ผู้เท่า,ผ,ทาผู้โอน้ำหมอมอมาต้อนมาฝากน้ำหมอมมาลาเออกมาบ้าสุพ่อแม่พี่น้องป้องปายได้คําฟังคือเก่าคือเดิมสิมาวัจังสินอพี่น้องมีหลาย,ลายคนเพื่อนใหยควมสนใจเกี่ยวกับคำอวยไซให้พรหรือว่าคำ ผู้ข้อต่อแขนหรือว่าค้ำบาเสียสู่ขวัญในงานต่างๆเนาะเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเองโดยเฉพาะแม่ค้ำผู้ข้อต่อแขนผู้เท่าผู้แก่บว่าจะเป็นวันบุญปีใหม่ก็ดีหรือว่าวันศีลวันพระหรือว่าเนื่องในโอกาสแล้วกับวันเวลาต่างๆเพราะฉะนั้นลูกเต้าลูกหลานเนาะผู้ยุไกและผู้ยุไกลอย่าลืมสรรหาอย่าลืมซอกหาบทวัยแซ่เพราะนันได้อันมันมวนเนาะถ้าลูกเต้าลูกหลานอยู่ทา้งไก่เนาะก็อย่าลืมสรรหาอย่าลืมจดว้ซ่อมว้เอามาผูก ขาต่อแขนหรือว่านำมาอวยไสใหายพอนให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอื้ออายแม่ป้าพ่อลุงหรือว่านำมาผูกขอต่อแขนให้พ่อตู้เมตตาแม่ย้ายของเขาก็จะได้เกิดความเป็นสิริมุคุนั่นเองคอําอวยไส้ห้พอนี่เป็นสิงน่งหนึ่งที่ว่าสําคัญพี่น้องบว่าจะมีพิธีบาสีส่ขวัญหรือว่าบบมีก,ก็ตามเพื่อนเอื้นว่าปีนความสุขทางใจโดยเฉพาะแมนอ่าคําอวยไส้หายพอนบวาจะลูกหลานลูกเต้าเนาะถ้าอวยไส้ห้พอนให้พ่อให้แม่ให้บิดามัน ดาบุพการีผู้แสนประเสริฐของเขาหรือว่านาเอาข้า่วยสายห้พรนบวัจจนปพื้มหงจันทร์ซุกก็ดีหรือว่าเขาจะได้นํามาจากสถานที่อื่นก็ดีเป็นสิริมุงคุนเซนเดียวกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าคําว่าคํบ่วยไซส์หขพอนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าสาคัญพี่น้องเป็นความสุขทางใจเป็นแห้งจิตแห้งใจเนาะเมื่อคนเฮาได้รับพอนอันมึนม้วนแล้วก็จะเหตุให้จิตใจของเฮานี่ดีเนาะจิตใจของเฮานี่ดีขวัญของเฮาเองก็ดีใจตัวของเฮาเองก็ดีใจเนาะว่า,าลูกเต้า,าลูกลาเนานะได้มาอวยไซส์ไขพอนให้อ่ะ พอให้แม่ให้พ่อตู้ไม่ตาไม่ย้ายเหตุให้ขวัญของเฮานั้นดีใจตัวของเฮาเองก็ดีใจเนาะพี่น้องเฮตุให้มีเหือมีแหงเหตุให้เกิดมีกำลังวังซาเกิดมีอ่ขวัญกำลังใจมีแหงใจในการที่จะกระตือหรือในการที่จะทำมาหาอยู่หากินเนาะเฮตุให้เฮานั้นมีแหงใจมีขวัญกำลังใจอยากกระตือเรือล้นอยากทำมาหาอยู่หากินมีเหือแหงมีกำลังวังซานั่นเองพี่น้องเฮตุให้คนเฮานั้นเกิดเป็นขวัญกำลัง ใจขี่ให้ก็เกิดเป็นดีเนาะโดยเฉพาะค้าผู้คอตัวแขนเนี่เขาจะได้นําออกไปผู้คอตัวแขนให้พ่อตู้เมตาไม่ยาย่ของเขาเมื่อลูกเต้าลูกหลานมาผู้คอตัวแขนให้พ่อตู้เมตาไม่าย่แล้วเพิ่นก็นจะได้เกิดความดีโอกดีใจมีเหือมีแหงมีกําลังวังซาและอยู่เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้ลใหลานได้เข้าหลบหนบใบนั่นเองและวเบว้าลหลใหญ่หางแต่ว่าฉันซุกนี่เว้าหลายเพื่อว่าคนที่ว่าเพิ่นต้องการอยากน้าออกไปเบ้าไปว่า แล้วก็ อ,อยากนั่งออกไปว่าไปว่า,วาเนืองในโอกาสและกับวันเวลาต่างๆให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเองและบางคนก็บอบกเข้าใจว่าคําอวยพรนี่มีความหมายว่าแนวใ,นใดมือนี่จะสุกเกล็กจัดเต็มเนาะมาอธิบายมาว่าให้ฟังว่าคําอวยพรนนี่มีความหมายแนวใดเนาะและมีความสําคัญคือแนวใดคือคําอวยพรนนี่ก็คือเหตุให้คนเทานี่มีขวัญกาลังใจมีแหงใจมีกําลังวังซาเหตุให้ขี่ให้ก็เกิดเป็นดีและก็เหตุให เกิดเกิดอ่าเหตุให้เกิดเป็นอ่ามีความเป็นมุงคุณในชีวิตเพืเอ่อน่ามุงคุณีวิตเนาะพี่น้องมุงคุณเหตุให้ค้นเฮานั่นอ่ามีความสุขซื่นใจสุขใจเมื่อได้รับพลันมัมมนมวลนั่นเองและเดี๋ยวเขาก็จะมาฟังคําผูกคอตัวแขนสําหรับผู้เท่าผู้แก่แล้วทุกคนก็มาเตรียมโจดแต่ว่าถ้าผู้ใดน,นั้นโจดบัทันแล้วก็มีความหยุ่งยางเนาะจันซะุกเองก็มีปึ้มนี่เป็นปึ้มอวยพรต่างๆและอยู่ในปึ้มนี่ก็จะง่ายและ สะดวกสบายสําหรับคนที่วัาเฮียนเว้าใหม่เฮียนวาใหม่เนาะก็จะมีบทสมบัติสมมาพ่อแม่บทสมบัติสมมาผัวผู้ครอตอแขนผู้เท่าผู้แกเล็กน้อยอย่างิมีมดเหมือนกันในหัวเดียวนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหาจันทรุกได้โดยตรงทางข้อความเพจหรือว่าจะทักหาจันทรุกได้ทั้งเบื่อไล่ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เซนเดียวกันเนาะพี่น้อง แล้วกัเดี๋ยวเขาจะมาฟังคำปวยไสให้โพสหรือว่าคำผูกคอ,อคำผูกคอต่อแขนสําหรับผู้เทาผู้แก่บทที่หนึ่งว่าดังนี้สาธุสาธุสาธุาธผูกเบือเบ้องไส้หให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้ายูให้พอตู้ถ้าพบพอตู้เขาก็ใส่พอตู้ไปเมตตู้เขาก็ใส่เมตตู้ไปเนาะให้พอตู้เมตตูไไตต้ยูดีมีแห้งให้เจ้ามีอายุมันขวัญยืนให้เจ้ายูมันดังภาษียูดีดังพระเจ้าผ้าบางไก่มายูเก้พาพระเจ้าไก่มายู่หัวให้เจ้าไปไว้มาคลองให้ได้ทองศีลธรรมจมมำมให้เจ้าใบพระเจ้าเดือดตู้เอ ทั้งตักบาดและจังหันให้จะมีอายุยืวมันพันปีเยเหลืองลากินสีปียาบกจยกซีปียะลงท่านมือเศร้าให้ลังไหลเข่ามือแล้งให้เจ้านั้นมีอายุวันหนะสุขะพะละมันยืนมมันยืนเด็กพอตู้เมต้เฮากระส่ว่าไปเนาะและส่วนหลบดยาวๆนี่จะเม็นหมอพอนพิ่นไส้เนาะหลังจากที่ว่ามีพ es, ิธีบาสีสู้ขวัญแล้วหมอพรนพิ่นก็จะผูกคอตัแขนให้เจ้าของขวัญนั่นเองถ้าว่าเฮาบยอยากว่ายาวเฮาก็สามารถย่อหรือว่าขัดจ้อนเข้ามาได้เนาะแต่ถ้าว่าลูกหลานเห็นว่ามี ความหยุ่ยากบทยาวๆเนี่ยฮอกก็ทงต่างปื้มได้และเปลี่ยนสิริมุ่งคุณเ้นเดียวกันความจริงแล้วกับ,บยาวนะพี่น้องบบหอดหนาเจียหนึ่งเนาะก็จะประมาณเคืองหนาเจีย และอายุในเพื่มนี่ก็จะมีทั้งบทยาวและกับบทบุยาวบทสองสามแถวกับมีเนาะหนึ่งง่ายและสะดวกสบายสําหรับคนที่ว่าเฮียนเบาาเนาน้าใหม่เฮียนวาใหม่และบทที่สองครับผู้คอตอแขนสําหรับผู้เทาผู้แก่วาดังนี้สาธุสาธุสาธุาธาธผูกเบื้องใต้ให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้ายูให้ประตู้ไมตู้อยูด่ดีมีแห้งให้เจ้ามีอายุมันขวัญยืนให้อยู่เป็นโฮมโพโฮมไซส์ our, ห ides, ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานได้เขาหลบหนุบใบด้วยเทินเนาะอันนี้สําหรับคนที่ว่าอ่า่บยักเว้ายาวเนาะสองสามแถวหนึ่งจันทรุกจัดให ยางแน่นอนเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องลูกเต้าลูกหลานผู้อยู่ไกลและผู้อยู่ใกล้เนาะอย่าลืมจดไว้อย่าลืมซ่อมไว้เนาะเอามาผู้โอตอแขนให้พ่อตู้เมตตาไม่ายของเขาก็จะได้เกิดความเปลี่ยนสิริมงคลนั่นเองคํเว่าคําว่าที่ว่าเป็นมงคลเมื่อน้าเข้ามาอยู่ในเหือนในซานเมื่อน้ำเอามาผู้โอตอแขนให้พ่อตู้เมตตาไม่ายให้เอื้ออายแม่ป้าพ่อลุงให้พี่ให้น้องให้ญาติวงศ์สาวของเขาแล้วก็จะได้เกิดความเปลี่ยนสิริมงคลดีนักแล้เพื่อนวัสนพี่น้องอ่าสั้นมากอลยเนาะอาจารย์สุกเองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้าง ควมสุขเละเป็นประโยชน์ให้คับพ่อแม่พี่น้องป้องปายโบหลายก็น้อยาทานผู้สมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปใ่้คนที่ทานหักได้รับเบิง่งนับสมนําสาหรับมื้อนี้จันสุขคอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทือนาสําสหรับเทือนี้ซ้าบ่ายดีขอขอบใจละลายที่ตี่ตามรับเบิง่งนับช้ม